เอาละครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะ อยู่กับช่อง whythegame นะครับ เหมือนเดิมนะครับ เกม Doom part นี้ก็เป็น part ที่ 7 แล้ว โอเค ลุยต่อนะครับ มา เปิด มืดมาก ยังไงฮะ ยังไงครับ ใครขับรถ อุ๊ย อะไรอะ What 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 อะไรเอ่ย อุ๊ย ตายแล้ว หยังวะ ตัวหยังวะ มาแล้วฮะ ปีศาจใหม่ แห่งวงการ Doom เอ้า ลืมดู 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 4 3 2 1 โอ้ยหมดแล้ว หมดแล้ว เร็วเร็วเร็วโอ้ผมลืมดูนะฮะว่ามี ออกซิเจน
Marine, get your ass to the communications facility as quickly as possible. Gotta get that message to the fleet.
ยืนเนียน เลย ขึ้นมาทำไม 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 ไม่เป็นไร ยังมีอีกชิ้น ปึ๊บ โอเค สตาร์ชามาอีกแล้ว อยู่ไหน นี่เหรอ ไหนวะ ไหน อะไร อะไรครับพี่ อะไรพี่ อุ๊ย มาอีกแล้ว อยู่ไหน โอ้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 อะไร โอ้ อะไรครับ อะไรครับ อย่าพึ่ง โอ้ ลูกพี่มาแล้ว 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 อุ้ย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 ดิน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  โอ้ จะกลับได้ที โอ้โห ทรมานเนาะ ดิ้นไปดิ้นมา ไม่เอา ไม่เล่น ไป ต่อ เปิด ปึ๊บ ต้องมีแน่นอนครับ นั่นไง เดินกันเป็นเพื่อนอีกแล้ว เดินกันเป็นเพื่อน เดินกันเป็นเพื่อน อย่า ไม่มีใครนับเจ้าเป็นเพื่อน อุ๊ย มันเละเทะขนาดนี้ อุ๊ย อุ๊ย อะไรอ่ะ อุ๊ย สปาชามาเลยอ่ะ อุ๊ย สปาชามาเลย สปาชา เดี๋ยวกลับขึ้นก่อนแป๊บหนึ่ง ไอ้ ไม่เอา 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 easy ไม่เอา ไม่เล่น อุ้ยเลือด พามพาม โอเคฮะ แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ไปเช็คสถานะใหม่นะฮะ หัวเล่นๆแล้วก็ไม่ได้อัดเสียง มันก็เกิดหลายครั้งอยู่เหมือนกัน เก็บกระสุนครับ เรียบร้อย ไปมุด ฮัลโหลโอ้โหอุ๊ย นั่นแน่ มี jump scare คนนี้ต้องมีอะไรมีกิมมิกไหมไม่มีโอเคมีอะไรให้เก็บครับ แหมตอนเล็กตอนน้อยดีจริงๆเลยนะเกมนี้นะ ไม่เอา ต้องลงไหมฮะ ประทานโทษ อุ้ย มาลงอีกทีหนึ่ง โอ้แมงมุม แมงมุมแมงมุมเล็ก มาสิ มาสิ มาครับแมงมุม มาให้หมดมาแบบทีเดียวเลยได้ไหม อุ้ย อุ้ย อะไรอีก มีแถว กำ เฮ้ยเร็วเร็ว เร็ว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  ไม่รู้ อุ้ยอ๋อ มีนั่นให้เก็บออกซิเจน นะครับ เปิดหน่อยฮะเปิดเปิดอ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อเดี๋ยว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 มองไม่เห็น โอ้โหโปะปะโปะปะโปะปะ โอ้โปะปะ โอ้โปะปะ เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมองไม่เห็นมองไม่เห็นอยู่ไหน โอ้ เรียบร้อยดับ โอ้ยตัวเล็ก เปิดยัง <laughs> ลิฟต์มันมาแล้วแต่กู ไม่ได้กด โอ้ยรอด save เลยทีเดียว โอ้ยลุงลัง ลุงลัง number one เห็นนะ โอ้โหหน้าสั่น โอ้โหหน้าสั่น โอ้เบื่อความหน้าสั่น เดี๋ยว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 ลูกพี่ ลูกพี่ โอ้โหลูกพี่เนียนเลยลูกพี่ ขอเลือดหน่อยครับ ขอเลือดหน่อยครับ เดี๋ยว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 อยู่ไหน อ้าว ไม่ทำอะไร ไม่ทำอะไร อะไร อะไร พวกนี้มันต้องให้สอยตลอด ไม่อยากจะพูดเลย ไปต่อฮะ ห้องนี้โอ้โหห้องนี้เยอะด้วย ไอ้ เอาไงเลยสปาชามาอีกแล้วสปาชา มาห้องนี้มา โอ้โหตัวอะไรฮะ อุ้ย งู งูงูโอ้โหโอ้โหงู งูงูเยอะด้วยงูงูเยอะงูงูหัว งูหัวไม่ขึ้นแล้วตอนนี้ เยอะจริงๆอุ้ยมีบันไดเหรอ มีเลือดไหมโอ้โหมันดักมันดัก โอ้โหสปาชาเพิ่ม โอ้ยมาน้อยๆหน่อยขอบคุณ เออ นะครับ <coughs> โอเคไปต่อครับ มีอะไรไหมครับ อุ้ยทำไมเลือดเราน้อยจัง เดี๋ยวเพื่อความปลอดภัย โอ้ยไฟดับเก่งจริงๆไฟดับดีจริงๆเลย อย่าเพิ่งดับบ่อย มองไม่เห็นมีอะไรไหมครับ โอ้ยช่องนี้มีคนเฝ้าของอยู่ มีคนเฝ้าของอยู่แล้วทำไมเราออกไม่ได้เมื่อกี้พยายามถอยออกถอยไม่ได้ฮะ คุณผู้ชม ไฟฉายนี่หมดเกรง โอเคฮะสปาชามาอีกแล้ว อะไรครับ เขาเรียกเป็นขบวน ป้าบเรียบร้อย เก็บ มีอะไรไหมครับ ชาร์จแบตปุ๊บ โอเค ขึ้นมาได้เลยทีเดียว แล้วนี่ล่ะ โอเค ไปต่อดีกว่าฮะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เปิดได้ไหม ไม่ได้ไม่มีออโต้ไหลนะครับ ต้องเป็นทีมของอะไร GE อะไรสักอย่าง นะสงสัยเราต้องไปหา ก่อนนะครับ โอเค ตัวนี้ เข้าได้ มีใครอยู่ไหมครับ โอเคโอ้ยโอ้ย หัวเราะแล้ว อุ้ย ลูกพี่ เปิดได้ไหมเนี่ย เฮ้ย ตัวอะไรวะเนี่ย ตัวใหม่เหรอ อุ้ยเอาสิเอาสิเอาสิ เฮ้ยไปไหนแล้ว เอาไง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  ประตูเอ้ย เอาไงเอาไง เอาไง <laughs> ต่างคนต่างหันเอาไงล่ะครับผม อะโธ่ไม่ไหวจะเคลียร์ งงไปหมดเลยเนี่ยตอนนี้ สู้กันเองเฉยโอเคเปิดได้แล้ว ขอเลือดหน่อยครับ โอเค โอ้ โหพี่อ้วน ใครคิดใครคิด ต้องเป็นผีหัวแน่ๆเลยอะ สัมผัสได้ อุ้ย ตกใจ หลบเก่ง อุ้ย อุ้ย อะไรวะเนี่ย อะไรวะ เดี๋ยว อุ้ยสปาชา โอ้ปีศาจหมา เรียบร้อยตั้งท่านานไงเราอะ เรามันตั้งท่านาน ก็ต้องโดนเก็บ ปึ๊บ อะไรเอ่ย Low power ไม่มีพลังงานนะฮะพลังงานต่ำมากไม่สามารถเลือกได้ อุ๊ยแต่ประตูนี้เปิด อุ๊ยมาเลยนะเปิดปุ๊บมาเลยนะครับ สควิดกิน โอ๊ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้วยิงอัด ซื่อๆนี่แหละ โอ้ยตัวเริ่มเลย ไอ้บ้าเอ้ย ดันเปิดได้มันเข้ามาเฉยเลยนะครับ อันนี้อะไรคะเนี่ย น่าเป็นระเบิด แดงฉาน เดินได้ไหม เดินได้ ขึ้นครับ เสียงมาก่อนเลยนะครับผม โอเคมาละ ยิงมาก่อนเลยนะครับผม นี่นี่เนี่ยนี่เนี่ย เอ้ยตายไปซะ ไป อุ๊ยสปาชามาเยอะ นี่ไง นี่ไง เรียกสปาชามาทำไม กระสุนน้อยมาก เอานี้แล้วกัน Access Deny ไม่ได้นะครับ ตัวนี้เปิดได้อุ๊ย กำลังทำอะไรอ่ะ กำลังทำอะไรอ่ะ กินเหรอ อุ๊ยตัวนี้มัน blink ได้อุ๊ยมัน blink ตัวนี้มัน blink ตัวนี้มัน blink ตัวนี้มันร้ายมัน blink อุ๊ย อุ๊ย นึกว่าทำอะไรผิด มาแล้ว เฝ้าของ วาร์ปมาเลยนะ โอ้ยน้องหมาน้องหมาน้องหมาเอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เล่น เก็บของเดินชนเดินชน เดินชนเดินชนเดินชน มีกล่องตามมา รุงรัง มา อันนี้อะไรฮะ โอ๊ะ อะไรเนี่ยเหมือนข้างหลังก็จะมีอ้าวไม่มีหลอน อันนี้อะไรครับเนี่ย เดี๋ยวเป็น power นะครับ โอเค ข้างล่างมีอะไรไหมครับ มีของแต่ว่าพอลงปุ๊บ คนเฝ้าของก็มาหา คนเฝ้าของก็มาหา แหมที่เก็บของไม่ได้เลยนะครับ มาหากันตลอดคิดถึงกันละสิ โอเค โอ้ตรง นี้เรียกได้นะครับ
Service lift called to station.
ตรงนี้เรียกลิฟต์ได้นะฮะ อุ๊ยฟ้า อะไรครับเนี่ย มายัง ลิฟต์ in use ไหนลิฟต์อยู่ไหน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไอ้ลิฟต์มาแล้วลิฟต์มา เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ อะไรวะ อันนี้อะไรครับเนี่ย โอ้โหเดินหน้าเองด้วย <laughs> เวรกรรมละ อ่ะหันซ้าย ไปจ้ะ ไปไหนต่อ โอ้โห เดินหน้าไป โอ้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 อยู่ไหนอยู่ไหน มันเฝ้ามันเฝ้า มันเฝ้า อ๋อมันให้เรามาเก็บของไม่ได้มาเฝ้าอะไรหรอก นะ ไป มีไหมฮะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ เรามาถึงพอร์ตตรงนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูซิว่าตรงนี้เราเข้าได้ไหม ตรงนี้เราเคยมาหรือยัง ไม่แน่ใจนะครับแต่มีของนะฮะมีกระสุน อันนี้อะไรครับเนี่ย ฮัลโหล เหมือนจะไม่มีอะไรนะครับสำหรับตรงนี้ นะฮะ ว่าแต่ นะครับ <laughs> ขึ้นยังไง ขึ้นยังไงล่ะครับผม อ้าว เข้างานแล้วตอนนี้เข้างานแล้ว อ้าวเข้างาน หึ อะไรอะ ทำไมมันมีตัวนี้มาอีกแล้วอะ หืม เดี๋ยว อะไร อะไร ปัดโถ นิสัยดีอีกแล้วไปไหนต่อครับ ซ้ายไหม ซ้ายได้ ไป พอดีเลยชานชาลา ไหนใครสปาชาอะไร เอ้ยเอ้ยหัวลอย น้องหัวลอยเอ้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 ย เอ้ยเปิดได้ไหม อุ้ยยังไม่ได้นะครับต้องมี security station 01 ก่อน ซึ่ง เราจะต้องไปหา ว่ามันอยู่ที่ใด ไม่น่าใช่ตรงนั้น ไปกลับไป อืมอืม อืม ตรงนี้มันเหมือนมีคนเดินตลอด อืม อืม นั่นไง โอ้ มันไม่ใกล้ไปเหรอ อืม มันไม่ใกล้ไปเหรอครับ เออ ใกล้ไปบางที โอ้จอดำเลย จอสกปรกเลยพูดเลยฮะ เดี๋ยวหมุนซ้ายก่อน เทียบท่าก่อน โอเค สวยงาม
Service lift called to station.
โอเค คุ้นๆจังเลยตรงนี้ เหมือนเคยมาแล้ว ตรงนี้เราเคยมาแล้วนะฮะ ว่าแต่ มันต้องไปยังไงต่อ โอ้ เฝ้าของอีกแล้ว พนักงานเฝ้าของ นี่พนักงานเฝ้าของ อืม อืม เดี๋ยวนะครับ ขึ้นอยู่ข้างบนนะครับ ลองขึ้นไปสิ เฮ้ย เอาแล้ว เอาแล้วนะครับ เข้าได้ไหมเนี่ย อุ๊ยเปิดได้ด้วย อุ๊ยมีคนมารับ มีคนสปาชามาด้วยสปาชาเหรอฮะ นี่ไงสปาชา เอ้ยเลือด เอ้ยเซลล์ อิ่มอร่อยพูดเลย โอ้ โอ้เจอของแรง ว่าแล้วว่าแล้วว่าแล้ว โอ้โหเจอของแรงนะครับ ไม่เอาสิไม่เล่น รึบ นะ Access ยังดีนาย เริ่มไม่รู้แล้วนะครับว่าจะไปต้องไปทางไหนต่อ เดี๋ยวเราลองไปอีกทางหนึ่งนะครับ ทางนี้ โอ้ลูกพี่ ไอ้ลูกพี่เดินไม่ได้ อันนี้อะไรครับเนี่ย Open Lock
Maintenance exit now accessible.
อุ๊ย ผมว่ามันต้องเข้าได้แล้วแหละ คิดว่านะ มันต้องเข้าได้แล้ว ได้ยัง ปึ๊บ ยังไม่ได้นะครับ ไม่เป็นไรฮะ เราจะกลับไป ขึ้นรถ รางของเราอีกทีหนึ่ง รถรางเราอยู่นี่ โอเค ไปทางไหนต่อครับ งงทางมากเลยอ่ะ ไป ไป อุ๊ย ปกติห้องนี้มันยังไม่เปิดให้นี่ ใช่ไหม ไอ้มันเปิดแล้ว ต้องเจออะไรแน่เลย ต้องเจออะไรแน่เลย โอ้ แค่นี้ก็เล่น อุ๊ยอะไรอะ อะไรอะ เอ้ยเอ้ยอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองมันอย่างนี้เองเอาไง เอาไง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  ต่อยกันไม่โดนอ๋ออ๋อนักมวย นักมวย มวย ซ้ายขวาเย็บซ้ายขวา ไปยัง หมดยัง เฮ้ยเฮ้ย หมดแล้วหมดแล้ว เอาสิเอาสิเอาสิ นายเลื่อยเราก็เลื่อยได้ไหมอ่ะ เออนายเลื่อยเป็นคนเดียวนี่ไง เออ ปืนนี้ดีกว่าฮะ โอเค เปิดล็อก อากาศหมดแน่นอนเลย มาแล้ว เต็มตัว วิ่ง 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 ไม่เอาไม่เล่น ไม่เล่น อุ้ย อุ้ย อย่า อย่าโอ๊ยล็อกไปไหน เรียบร้อยนะครับสำหรับ part นี้นะฮะก็เดี๋ยวก็จบไปตรงนี้ก่อนนะครับยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe หน่อยนะครับ แล้วพบกันใหม่ part หน้าครับสวัสดีครับ